สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการสร้าง LUT เพื่อไปใช้ในแอป LumaFusion กันนะครับ โดยเราจะใช้แอปที่มีชื่อว่า Affinity Photo ในการทำ LUT นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าแอป Affinity Photo เป็นแอปที่ซื้อขาดครั้งเดียว เพื่อนๆลองพิจารณาดูก่อนนะครับ แอปนี้ถ้าอยู่ในช่วงลดราคารู้สึกว่าจะอยู่ สามร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิด แอปตัวนี้ให้อธิบายเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเป็นแอปที่ทำงานเหมือน Photoshop เลยครับ หนึ่งในความสามารถของแอปนี้ที่เราจะมาทำกันในคลิปนี้ก็คือสามารถสร้างไฟล์ LUT ได้สำหรับไฟล์ LUT นั้นถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือคล้ายกับ preset สีที่เอาไว้ใช้เปลี่ยนสีให้กับวิดีโอของเราประมาณนี้ครับ คือเรากำหนดเองได้ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูวิธีการสร้าง LUT ด้วยแอป Affinity Photo กันครับนำไฟล์วิดีโอที่เราจะใช้ลากลงมาไว้ที่ไทม์ไลน์ต่อมาให้เรา snapshot หรือแคปภาพจากวิดีโอครับวิธีการแคปภาพก็คือแตะที่เมนูที่ด้านล่างซ้ายมือตรงนี้ เลือกเมนู Snapshot ที่อยู่ด้านล่างสุดครับ ตัวแอปก็จะแคปภาพวิดีโอให้เราเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ที่คลังภาพในเครื่องของเรา ต่อมาให้เราเปิดแอป Affinity Photo ขึ้นมาครับ เข้ามาแล้วหน้าตาของตัวแอปก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราแตะเครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านบนตรงนี้แล้วก็มาเลือกที่เมนู Import from Photo มองหารูปที่เรา snap มาเมื่อครู่นี้ เจอแล้วก็แตะเลือกเลยครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าจอการทำงานของแอปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยใช้ Photoshop มาก็จะคุ้นหน้าจอการทำงานแบบนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะขออธิบายเฉพาะในส่วนที่เราจะทำกันนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปไปต่อเลยนะครับ หลังจากที่เปิดภาพมาแล้ว ให้เรามาที่แถบเมนูด้านข้างที่อยู่ขวามือ เลือกอันที่สามนี้นะครับ มันก็จะมีเมนูย่อยมาให้เราเลือกปรับเยอะเลย วิธีการก็คือให้เราแตะเลือกเอานะครับ ว่าจะเข้าไปปรับแต่งเมนูไหน อย่างอันแรกที่ผมจะเข้าไปปรับก็คือเมนู Color Balance แตะเข้ามาแล้วมันก็จะมีเมนูย่อยๆให้เราปรับตรงนี้อีกครับก็ค่อยๆปรับไปนะครับ จนได้โทนสีตามที่เราต้องการเสร็จจากการปรับตัว Color Balance แล้ว อยากจะไปปรับตัวอื่นๆก็ทำแบบเดียวกันเลย ลองดูตามที่ผมทำก็ได้นะครับในขั้นตอนนี้ หรือจะกดข้ามไปในขั้นตอนต่อไปเลยก็ได้ครับ ในนาทีที่ สามจุดห้าเจ็ด ประมาณนี้ โอเคครับ ได้โทนสีของวิดีโอที่ผมต้องการละ ต่อมาเราจะเซฟออกไปเป็นไฟล์ LUT เพื่อไปใช้ใน LumaFusion กันนะครับ เลือกเมนูแรกที่แถบด้านบนนี้ครับ เลือกเมนู Export แอล ยู ที ครับ ก็จะมาที่หน้าต่างตั้งค่าก่อนที่จะ Export ในช่องแรกให้ตั้งชื่อก่อนเลยครับ ช่องที่สอง description นี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ ช่องที่สาม นามสกุลไฟล์ แอล ยู ที คือ .cube ก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ อันสุดท้ายนี่ก็คือคุณภาพของไฟล์ แอล ยู ที ก็เลือกสูงสุดไปได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วก็มาแตะที่ Export ได้เลย ตัวแอปก็จะ Export ไปเก็บไว้ในที่แอปไฟล์นะครับ เราก็หาที่เก็บได้เลย เสร็จแล้วก็กดเซฟที่มุมจอด้านบนนี้ครับ จากนั้นให้เราไปเปิดแอปไฟล์ครับ อพอเข้ามาแล้วก็หาไฟล์ที่เราเซฟเมื่อครู่นี้ ตะกี้นี้ผมเซฟไว้ในโฟลเดอร์ แอล ยู ที ของเพื่อนๆก็ดูนะครับว่าเก็บไว้ตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้น เจอแล้วครับไฟล์ แอล ยู ที ที่เราสร้างมา แตะที่ตัวไฟล์ครับ มันก็จะเด้งมาที่แอป LumaFusion เลย จากตรงนี้เราก็กลับมาทำต่อจากตอนที่เรา snapshot นะครับ ก็ double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งครับ เลือกเมนู Color and Effects ที่แถบเมนูด้านล่าง เสร็จแล้วเลือกเมนูที่สองด้านบนตรงนี้ครับ แอล ยู ที ที่เราสร้างมามันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้แล้ว เราก็มองหาครับ นี่ครับก็แตะเลือก นี่ครับเราก็จะได้โทนสีของวิดีโอที่เราต้องการ โดยไม่ใช้ แอล ยู ที ที่ติดมากับแอป สามารถทำใช้เองได้ หรือเราจะลองไปใช้กับ footage อื่นที่มีแสงสี หรือโทนสีของวิดีโอใกล้เคียงกันก็ได้ อย่างอันนี้ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการสร้าง แอล ยู ที ขึ้นมาใช้เองในตัวแอป LumaFusion นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม รวมทั้งมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดตัดต่อด้วยแอป LumaFusion ส่วนในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ก็ฝากทุกคนติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ